สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวอะไรนะ
ค่ะ แหนมเนืองค่ะ
วีทีแหนมเนืองสาขาเชียงใหม่นะคะ อันนี้เราฝากเขาหิ้วมานะ รับเขารับหิ้วนะ ชุดเล็กชุดสองร้อยอันนี้คือชุดเล็กเราได้อย่างนี้นะคะ และชุดใหญ่ชุดสามร้อยนะ เราก็จะได้ผักเซตใหญ่ๆอย่างนี้หนึ่งเซต แล้วก็เปิดเลยค่ะ อันนี้ตัวแหนมเนืองใช่ไหม นี่สี่ก้อนใหญ่ๆอย่างนี้ แล้วก็จะได้เปิดตัวนี้หน่อยค่ะ เป็นเครื่องเคียง เครื่องเคียง เห็นไหม เออ เปิดขึ้นมาก็จะมีกล้วยดิบ มีขิง มีแตงกวา มีพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็จะได้บะหมี่ขาว เส้นหมี่ขาว แล้วก็อันนี้ตัวแช่น้ำนะคะ เตียวห่อ แล้วก็นี้ก็จะเป็นพริกส้มเนาะ แล้วก็เป็นถั่วบดค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มอีกตัวหนึ่งนะคะ อ่า นี่ตัวน้ำจิ้มแรกนะคะ ถุงใหญ่ๆนะคะ ตัวที่สอง อืม อันนี้จะน่า อันนี้เป็นเหมือนน้ำจิ้มหวานๆเนาะ เป็นเหมือนน้ำจิ้มถั่วเนาะ โอ้ยถุงใหญ่เลย โอเค ถั่วบดค่ะ ใส่แก้วเลย นี่ วิธีกินนะคะ เราก็เอาแผ่นนี้ไปจุ่มก่อนนะ เธอจุ่มสักสองสามใบให้นะด้วยเลย ค่ะ ระหว่างที่จุ่ม ใครก็จุ่มไปเลย สามสี่อันค่ะ หรือว่าใครไม่อยากรอแผ่นแป้งนะ เราก็ใช้ผักนะ อ่ะ ห่อเลยค่ะ ห่อให้นะอันหนึ่ง เออ แล้วนี่ด้วย เออ อ่า ใส่เส้น แล้วแต่จะกินสไตล์ไหนนะ ของเราก็กินหลายๆแบบ อ่ะ ใส่ผักด้วยค่ะ ดึงไปอีก ใส่ทั้งหมดเลยค่ะ ดึงแต่ใบ ดึงทั้งใบค่ะลูก เออ เออ เอา เอาให้หมด อ่า นี่ ต้นหอมด้วย อ่ะ หักตรงนี้เลย หัก หักไกลๆหน่อย บิดเลย เออ อ่ะ เสร็จแล้ว อ่า อย่างละอันสองอัน ตัวนี้ด้วย ใหญ่มากนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่ะ คุณ ใส่ทุกอย่างนะคะ อันนี้มะม่วง อ่า โอเค เนี่ยค่ะ ก็ใส่น้ำจิ้มตามใจชอบเลย นี่ นี่ก็จะเป็นคำใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ วางลง นี่ของสตังค์นะคะ อืม ผักหน่อยไหมคะ ด้วยต้นหอม ตัวก้านนี้เขียวๆนี่ แล้วก็ ผักชีใบเลื่อย นี่ แล้วก็ใส่บรรดา นี่ไปนะคะ มะม่วง กระเทียม แต่พริกเราไม่ใส่แล้วนะ เพราะว่าน้ำจิ้มตัวเนี้ยมันอร่อยละ เสร็จแล้วนะคะ กันนะ เราก็จะใส่ ตัวแหนมเนืองเข้าไป ตามด้วยเส้นนิดหน่อยอ่ะมา ใส่น้ำจิ้มหวานนี่ก่อนนะคะ ชื้อ แล้วก็ใส่น้ำจิ้มเผ็ดนิดนึง กรวยด้วย ตัวนี้ นี่ น่าทานไหมคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หนึ่งคำโตๆแบบนี้นะ เฮลตี้มากเลยค่ะ แป้งนะคะ อันนี้เราจะใส่อย่างละนิดละหน่อย เพราะว่าด้วยความที่ แป้งจะเล็กๆนะ อย่างละใบสองใบ จึ๊บ นี่นิดๆหน่อยๆ อย่างละชิ้น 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 นี่ตะมุตะมิ เราจะพันได้ไหม อ่ะ เราก็จะราดอันนี้นะคะ ปึ๊บ นิดนึง นิดนึง น้องถั่วนิดนึง คงห่อไม่ได้นะคะ แต่จะให้ดูเป็นคำอย่างนี้นะคะ ซูมมาเลยค่ะ เห็นไหมคะลูก นี่ เข้าปากไปเลยค่ะ